เนี่ยคิดดูแต่ว่าเอาเถอะ
อาจารย์ไอ้การ
ที่เราอยากไป
แปลว่าศรัทธาแก่กล้าหรือว่าปัญญามันมาก
ทั้งศรัทธาด้วยทั้งปัญญาด้วย ทั้งศรัทธาทั้งปัญญาดิมีศรัทธาอย่างเดียวไม่มีปัญญามันก็ไม่ได้หรอก พระพุทธศาสนานี่ต้องมีทั้งศรัทธาและปัญญาถึงจะรักษาพระพุทธศาสนาไว้ได้แต่ศาสนาอื่นๆไม่ต้องมีปัญญามีศรัทธาอย่างเดียวเชื่อพระเจ้าเลยเชื่ออะไรของเขา แล้วก็พอแล้วเท่านั้นแหละมันก็เชื่อกันอยู่ได้ตลอดกับการพุทธันดรก็ได้แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ศาสนาพุทธไม่ได้ต้องมีปัญญาด้วยถ้าไม่มีปัญญามีแต่ศรัทธาอย่างเดียวเอาไว้ไม่ได้เสื่อมเหมือนกันมันก็เปะปะไปอะไรต่ออะไร นี่ ความยินดีในโลกธรรมใช่ไหมโลกธรรมนี่พระอนาคา ถึงจะละได้นะ วิปลาสสามประการสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสอันประพฤติเป็นไปโดยสำคัญว่าเที่ยง วิปลาสนะมีสามอย่างนะไม่ใช่แต่ทิฏฐิอย่างเดียวนะสัญญาด้วยจิตด้วย ว่าเที่ยงในสิ่งที่ไม่เที่ยง เห็นว่าเป็นตัวเป็นตนในสิ่งที่ ใช่ตัวใช่ตนในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวใช่ตน กับทิฏฐิวิปลาสอันเห็นว่าสุขในกองทุกข์ และเห็นว่างามในกองอสุภ ใครไปเห็นว่างามในกองอสุภ มีไหม มีไหม ไม่มีใช่ไหม กฎธรรมดานี่ไม่มีเลย แต่ว่าเห็นว่างามเมื่อมันยังไม่ได้เป็นอสุภ เนี่ยเวลานี้มันยังไม่ได้เป็นอสุภใช่ไหมมันก็งามเวลานี้เนี่ย ไอ้งามเวลานี้ ถือว่าเท่ากับเห็นว่าอสุภงามนั่นเองเพราะไอ้นี่ต่อไปมันจะเป็นอสุภ มันจะงามได้ไง ใช่ไหมแต่เราเห็นว่ามันงามและจริงไหมในที่สุดมันก็เป็นอสุภไอ้ความงามที่เราเข้าใจว่างามนะหมดแล้วไม่มีอ่ะ
อธิบายมิจฉาญาณะกับมิจฉาทิฏฐิ
ฮะ
อธิบายมิจฉาญาณะกับมิจฉาทิฏฐิ ว่ารู้ยังไงรู้ผิด
ก็ญาณน่ะรู้ผิดใช่ไหม อย่างมรรคญาณอะไรเงี้ย บางคนก็เข้าใจว่าตัวเนี่ยได้บรรลุมรรคผลแล้ว บางคนก็ เข้าใจว่า เป็นพระอรหันต์ฉันไม่มีกิเลสแล้วอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ผิดนะ ความรู้สึกอันนี้นะมันผิด แล้วก็หลุดพ้น เข้าใจหลุดพ้นที่ได้สมาธิได้ฌานยังถือว่าตัวเป็นอรหันต์เลย เพราะเนี่ยอาจารย์มั่นตัวเนี้ยเห็นไหม นั่นแหละเข้าใจว่าตัวหมดกิเลสแล้วเข้าใจว่าตัวหลุดพ้นแล้ว จากสังสารวัฏ เพราะว่ารู้ผิดนั่นแหละ ทีนี้ว่าไอ้ที่เข้าใจว่าพ้นน่ะมันก็ผิดด้วย ก็เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ย หนังสือพิมพ์อะไรหนังสือพิมพ์ พระอรหันต์เกิดขึ้นอีก3 องค์ ถามว่าไปเอามาจากไหน <laughs> เขาเอามาจากหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์คนนั้นมันก็ดีจริงนะมันรู้จักพระอรหันต์ด้วย แต่ตามหลักของท่านอ่ะ คนที่รู้ว่าใครเป็นอรหันต์คนนั้นต้องเป็นอรหันต์ด้วย ไอ้ในหนังสือพิมพ์มันก็ไม่ได้เป็นอรหันต์แต่มันรู้จักพระอรหันต์เนี่ยดูสิ เพราะงั้นอย่าเชื่อ อย่าเชื่อ คนนั้นเป็นอรหันต์คนนั้นได้โสดาคนนั้นได้สกิทาคาอะไรต่ออะไรอย่าเชื่อ ไม่ ไอคนถ้าใครจะรู้ว่าใครเป็นอะไรคนนั้นต้องเป็นด้วย ถ้ารู้ว่าคนนี้เป็นโสดาคนนั้นก็ต้องเป็นโสดาด้วยถึงรู้ ถ้าไม่งั้นไม่ได้ ไม่งั้นไม่จริงอ่ะ
เหมือนกับว่าปฏิบัติวิปัสสนาว่าอาจารย์นะแต่ว่าลูกศิษย์รู้มาแล้วพระอาจารย์ก็รู้อาจารย์ด้วย ได้มาอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็งั้นนะสิอ้าวก็คนที่ได้แล้วก็รู้สิว่าใครได้หรือไม่ได้ใช่ไหมเขาก็รู้ฮะถ้า แต่ว่าอาจารย์ต้องได้โสดาแล้วถึงจะรู้ว่าลูกศิษย์ได้โสดานะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้โสดาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกศิษย์ได้โสดาหรือยัง ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ฮะ และเดี๋ยวนี้ เขาก็เป็นลูกศิษย์ที่เป็นโสดานะเป็นพระอาจารย์บอก แต่โสดาจริงๆแล้วไม่ต้องใครบอก เขารู้ตัวเขา เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ อาจารย์บอกทั้งนั้น ฉันจนกระทั่งถามว่าถ้าอาจารย์ไม่บอกก็ตัวจะรู้ไหม ไม่รู้ <laughs> ก็มันมีไม่รู้ก็ไปอยู่ในนั้นเว้ยใช่ไหมไอ้มิจฉาญาณมิจฉาวิมุตติ <laughs> ทีนี้ก็มีเยอะนี่ โสดาสกิทาคาอะไรที่เขาได้กันเยอะแยะ นั่น เดี๋ยวนี้วิปลาสไอ้วิปลาสนี่แหละ มันยังไม่ชัดเจนกันเราก็รู้แต่ว่าทิฏฐิวิปลาส ทิฏฐิวิปลาส แล้วก็ไอ้จิตตวิปลาสไอ้สัญญาวิปลาสก็เหมือนกันเลย จิตก็สีเหมือนกัน รู้สึกว่างามอะไรเนี่ยรู้สึกว่า เที่ยงรู้สึกว่าสวย รู้สึกว่าเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าเป็นสุขอะไรเหมือนกันกับทิฏฐิอย่างเดียวกันเลย จิตสัญญาก็อย่างนั้นจำว่าเป็นอย่างนั้น ทีนี้มันก็ยากเหลือเกินว่าจะเอายังไงเนาะมันถึงเราถึงจะแยกไปได้ชัดเจนใช่ไหม ไอ้ทิฏฐิวิปลาสกับสัญญาวิปลาสเนี่ยมันต่างกันยังไง คือว่า ไอ้ทิฏฐิวิปลาสเนี่ย ไอ้สัญญาวิปลาสมันก็มาจากทิฏฐิวิปลาสนั่นแหละ เพราะทิฏฐิมันวิปลาสก่อนใช่ไหมล่ะ ความเห็นมันผิดมาก่อนเรื่อยมาจนกระทั่งและไอ้สัญญาก็จำไว้ไอ้ความรู้สึกของจิตก็รู้สึกอย่างนั้นไปตามไอ้ทิฏฐินี่แหละ แต่ทีนี้เราละไอ้ทิฏฐิแล้วเราละไอ้ทิฏฐิได้แล้วใช่ไหม แต่ทำไมจิตกับสัญญาจึงละไม่ได้ เพราะว่า มันเคย แล้ว จริงละไอ้ทิฏฐิน่ะมันละไปแล้วเมื่ออย่างเราเคยใช้ มือขวาใช่ไหม ทีนี้ ไอ้มือซ้ายนี่ ไอ้มือขวานี่ ถูกทำลายไปแล้ว เราจะต้องใช้มือซ้ายใช่ไหม แต่ว่าถูกทำลายเนี่ยมันยังไม่มีจะใช้พูดถึงเราใช้มือขวาแต่เราจะต้องหัดใช้มือซ้ายบางสิ่งบางอย่างจะต้องใช้มือซ้ายจ้ะ เรารู้แล้ว ว่าต้องใช้มือซ้ายทีนี้เราจะใช้มือซ้ายเนี่ยให้มันเหมือนมือขวานะไม่ได้ ใช่ไหมยังไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังน้อยอยู่ไอการอบรมที่จะมาหัดใช้มือซ้ายเนี่ยไอ้มือขวานี่มันหัดมานานแล้วใช่ไหมบางคนนี่ตั้งแต่ออกมาเกิดมามันก็ไม่ต้องไปบอกมันละมันใช้มันเอง ทีนี้ไอ้คนที่หัดใช้มือขวาใช้มือซ้ายเคยแล้วไปใช้มือขวา ไม่ถนัดใช่ไหม อย่างลูกฉันนี่ เขาพุทธอ่ะ แหมเขียนหนังสือสวยจริงเขียนไอ้ประกาศนียบัตร หรือเขียนการ์ดเขียนอะไรนี่แม่สวยเขียนด้วยมือซ้าย คนที่ใช้มือขวายังเขียนไม่ได้สวยอย่างนี้ ดูสินี่มันชำนาญเลยมันเคยใช้มาตั้งแต่ชาติโน้นนแล้ว ออกมาเด็กมันก็เคยมันก็ใช้มันอย่างนั้นมันถนัดอย่างนั้นเองไม่ได้มีใครไปสอน เนี่ยไอ้ความคุ้นเคยทีนี้ไอ้สัญญากับจิตก็เหมือนกันทีนี้มันจำมาจากไอ้ทิฏฐิเนี่ยมันจำมานานแล้ว แต่นี่ไอ้ทิฏฐิถูกละไปแล้ว แต่ไอ้ความจำว่ามันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ มันยังมีความรู้สึกอยู่ มันไม่ใช่รู้สึกเพราะความเห็นผิดมันรู้สึกเพราะความจำที่เคยชิน นี่ เห็นคนนี้เราก็จิตไม่เคยรู้สึกว่า สวยเห็นอย่างนี้เขาแล้วมันชอบมันว่าสวยจัง นี่ก็เห็นได้แต่มันไม่ใช่ชอบโดยความเห็น แต่ไอ้ที่ชอบนั้นมันมาจากความเห็นผิดนั่นจะไปละเอาได้ตกอรหัตมรรค สุภวิปลาส โสดาละ ละได้แต่ว่าสุขวิปลาสโสดาอนาคายัง ด้วยสัญญากับด้วยจิตนี่สุภวิปลาสอนาคาละได้ นะ แต่ว่าสุขวิปลาสอนาคายังละไม่ได้ ยังชอบความสุขอยู่เช่นอย่างเวลาท่านทำสมาธินี้ท่านยังรู้สึกท่านพอใจในสมาธิมากกว่าศีลพระอนาคา ไอ้อย่างไปอยู่สุทธาวาสเนี่ยท่านไปด้วยฌานนะด้วยปัญจมฌานนี่ระหว่างที่ไปอยู่สุทธาวาสเนี่ย ท่านก็ยังมีความสุขอยู่บนสุทธาวาสนั่น โทสะกามราคะปฏิฆะอะไรมันไม่เกิดไม่มีเลยในที่นั้นท่านก็ยังยินดีอยู่ในฌานท่านยังมีความสุขแต่ไม่ใช่ความสุขที่ได้มาจากกามคุณความสุขที่สงบแล้วจากกาม ท่านก็ยังละไม่ได้ต้องไปละได้อรหัตมรรค ถึงจะละได้ ไอ้สัญญานี่มันเคยจำได้ มันเคยจำใช่ไหมโอ้ คนนี้เป็น พ่อเราเป็นแม่เรา พี่เราน้องเราอะไรเงี้ยแล้วก็เคยจำได้อยู่แต่ว่าทิฏฐินั่นละไปแล้วความจริงเนี่ยมันไม่มีหรอก พี่น้องที่ไหนล่ะมันก็มีแต่รูปกับนามเท่านั้นเองใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังจำได้อยู่ แต่นี่ไอ้ความจำเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้กิเลสความยินดียินร้ายอะไรที่อาศัยวิปลาสนั้นเกิดขึ้นได้ หมดแล้ว
สัญญากับปิตะก็ต้องมา ละระยะเราไปได้
เหมือนอย่างไอ้อนุสัยนะเดี๋ยวนี่เอาตรงนี้ก็แล้วกันนะนี่ มิจฉาวิปลาสนี่วิปลาสนี่เอาคงแค่นี้นะแค่นี้นะ นี่นะ นี่ ก็อย่างนั้นสิคะ อนุสัยไอ้วาสนาเห็นไหม วาสนาเนี่ย พระอรหันต์ยังละไม่ได้ พระอรหันต์ปกธรรมดาแล้วละวาสนาไม่ได้ ไอ้ความไอ้นิสัยที่เคยชินของกิเลสน่ะ ไอ้คนที่ บางคนพูดเนี่ยพอพูดขึ้นมาก็พอโผล่ขึ้นมาพูดก็แหมไอ้ห่าก่อนเนี่ย ทักก็เหมือนกัน ทักกันก็เหมือนกันไอ้ห่าไอ้ชิบหาย แม่มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้อะไรพูดอะไรหยาบคายเรื่อยไม่ได้โกรธนะ รักกันนั่นแหละพูดกับเพื่อนฝูงพูดอย่างนี้ก็มีเห็นไหม เนี่ยไม่ใช่เป็นอกุศลนะจิตนั้นไม่ได้โกรธไม่ได้พูดโดยโทสะแต่ว่าหยาบคาย หยาบคายก็เจอหยาบคายยังพูดนะ ยังพูดอยู่ก็หยาบคายนี่ โสดายังละได้เวลา ละได้แต่มุสาเดียว เห็นไหม เนี่ยทีนี้มันนี่พระอรหันต์ยังละไม่ได้ ไอ้นิสัยอย่างเนี้ยเดินเร็ว เดินแกว่งแขนยาวหรือว่าเดิน ก้มหัวอะไรงี้นะ อะไรเนี่ย ไม่นี่มันเป็นเคยของไอ้กิเลสที่เคยสั่งสมมาในสันดานเราเคยเป็นพระอรหันต์แล้วอันนี้ยังละไม่ได้ ละได้แต่กิเลสเท่านั้นแต่ว่าพระพุทธเจ้าละได้ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงละได้เพราะพระพุทธเจ้าสร้างบารมีอบรมมา ที่จะเปลี่ยนไอ้จิตใจเนี่ยนะ จะเปลี่ยนความรู้สึกเรียกนานเหลือเกินเหมือนอย่างกับใช้มือซ้ายเนี่ยอบรมหัดมานานจนกระทั่งถนัดเท่ากับ มือขวา ไม่ต้องใช้มือขวา ละได้ แต่พระอริยะ พระสาวกนี่บารมีไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน เพราะงั้นละไม่ได้ ยังอบรมมาไม่พอ พระอนาคามิมรรคประหารเสียซึ่งสัญญาวิปลาส พระอนาคาน่ะประหารสัญญาวิปลาส และจิตตวิปลาสอันสำคัญว่างามในสิ่งอันไม่งาม พระอรหัตตมรรคญาณ ประหารเสียซึ่งสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาส สำคัญว่าสุขในกองทุกข์เห็นไหม นี่ จิตตวิปลาสกับสัญญาวิปลาสเนี่ยอนาคามิมรรค ที่สำคัญว่างาม ในสิ่งที่ไม่งามอนาคามิมรรค ประหาร เนี่ย ประหารได้ พระอนาคานี่ ประหารสัญญาวิปลาสว่างาม ว่าสวยว่างามเห็นว่านามรูปนี่สวยงามน่ะพระอนาคาประหารได้ คือว่าจิตตวิปลาสกับสัญญาวิปลาสนี้ ที่เห็นว่าสวย เห็นว่างามน่ะ ยังไม่ได้นะ แต่ว่าทิฏฐิวิปลาสนั่นโสดาประหารแล้วอย่างเดียวกัน พระอนาคามิมรรคประหารเสียซึ่งสัญญาวิปลาสและจิตตวิปลาสอันสำคัญว่างามในสิ่งที่อันไม่บ่มิได้งาม คือว่า ไม่ได้เห็นผิดเพราะว่าพระอนาคาท่านไม่งามแล้ว เพราะท่านละกามคุณได้แล้วท่านไม่ยินดีแล้วในกามคุณในรูปรสกลิ่นเสียงอะไร เพราะงั้นก็ยังไม่เห็นว่างามนะ แต่ว่าเห็นว่า เป็นสุขนี่พระอนาคายัง สุขวิปลาส พระอนาคายังละไม่ได้ พระอนาคาเองก็ยังรู้สึกความสุขแต่ไม่ใช่สุขที่ได้มาจากกามคุณนะ สุขที่ได้มาจากสมาธิจากฌานจากสมาบัติ อย่างนี้ ก็พระอนาคาก็ยังพอใจอยู่ยังละไม่ได้ อันนี้ต้อง พระอรหัตตมรรคถึงละได้ พอละ ความสำคัญว่าเป็นสุขได้แล้วก็ไม่มีในโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ท่านจะรู้สึกอย่างนี้ในโลกนี้มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นมีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไปนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปนี่ความรู้สึกของพระอรหันต์อย่างนี้เพราะงั้นไม่ว่าอะไรท่านเห็นเป็นทุกข์หมดเลยการสวยงามหรือเป็นความสุขท่านก็ไม่เห็นสวยงามท่านก็ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนมีสาระแก่นสารท่านก็ไม่เห็น พระอรหันต์ท่านละหมดแล้วนะ พระอรหัตตมรรคญาณประหารเสียซึ่งสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสอันสำคัญว่าสุขในกองทุกข์ ล้ำคันถะทีนี้คันถะอีกสี่นะคันถะนี่เป็นชื่อของกิเลสนะ คันถะนี่แปลว่าปม ติด เหมือนอย่างกับเรา ชักเชือก หรือชักลวดอะไรชัก ใส่เข้าไปในไอ้รูกระบอกไม้ แล้วก็ชักออกมาใช่ไหม ชักออกมาแล้วก็มันไม่ออกมันไม่ออก มันออกมาแล้วแต่มันมีปมอยู่ไอ้เชือกมันอ่ะมันเป็นปมอยู่ ท่านอุปมาเหมือนกิเลสปมอยู่แล้วก็ชักไม่ได้ติดเมื่อติดก็ออกไปได้ออกไม่ได้ก็แปลว่าสังสารวัฏก็ต้องมีอยู่ก็ต้องติด อยู่ในสังสารทุกข์เนี่ยออกไปได้ นี่ท่านเรียกว่าคันถะคันถะนั่นคือเป็นกิเลสอันหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นคันถะ กิเลสอย่างหนึ่งนะมีสี่อย่างด้วยกันคันถะ คือว่าอะไร อภิชาคือความโลภ กายคันถะ แล้วก็ พยาบาท กายคันถะ แล้ว จิตทางสัจจาอภินิเวศกายคันถะ แล้วศีลพัตปรามาส ศีลพัตกายคันถะ มีสี่อัน ย่อลงไปก็องค์ธรรมก็ได้แก่โลภะโทสะทิฏฐิสามอัน นี่อันนี้ กิเลสนะมันทำหน้าที่หลายอย่างนะ
ท่านอาจารย์ข้างโน้นน่ะ ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
อาจารย์อธิบาย
ก็โมหะมันไม่มีเนี่ยความยินดียินร้ายโมหะมันมีรู้อะไรเป็นอะไรอะไร มันจะไปพอใจในสิ่งที่ เห็นผิดอะไรเนี่ยไม่มีหรอก คนโมหะไม่มีความเห็นผิด โมหะไม่ได้ประกอบกับความเห็นผิด ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้น ความเห็นผิดนี่เป็นอุปาทานไม่ใช่เป็นตัว คันถะ หรือเป็นโมหะโมหะไม่มี โมหะจิตมีที่ไหนประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิไม่มี จิตทางสัจจาพิธิเวชศีลพัฒปรามาสกายคันถะสองอันนี้ มันมาจากทิฏฐิ มันมาจากทิฏฐิแล้วก็โลภะโทสะ โลภะก็ความยินดีอยู่ในเบญจขันธ์เนี่ย ในร่างกายรูปกายนามกายอะไรพวกนี้ เนี่ยมันติดไอ้ความยินดีเนี่ยมันเป็นปม ติดอยู่ ไม่ออกไม่ได้ ไปรอดไปไม่ได้ พ้นออกจากทุกข์ไม่ได้ออกจากสังสารวัฏไม่ได้ ค่ะ
แต่นั้นแล้วโลภะนี่มีไม่มีโมหะ
มีก็มีไปสิแต่ก็หน้าที่ของโลภะ นะก็โมหะมันก็มีคนมีโลภะไม่มีโมหะไงแต่ว่าโมหะมันไม่ได้มา ทำให้เป็น อุปาทานยึดมั่นถือมั่นหรือเห็นผิดคนเห็นผิดนี่เป็นคนมีความเห็นเนี่ยมันมีปัญญา อย่างสัตว์เดรัจฉานนี่มันเห็นผิดไหม มันเห็นผิดหรือเปล่าแล้วความยินดีมันก็ไม่มี มันก็น้อยความยินดีของมัน เนี่ย โลกธรรมมันก็ไม่มี ความสรรเสริญมันก็ไม่ใครจะไปสรรเสริญมันมันก็ไม่เห็นพอใจใครจะด่ามันมันก็ไม่เห็นมันโกรธ เห็นไหม ไอ้โมหะนะความไม่รู้น่ะมันไม่โกรธเพราะอะไรมันไม่ยินดีเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้ เพราะงั้นกิเลสมันถึงได้มีหลายอย่างใช่ไหมแต่ว่าไอ้ความไม่เพราะไม่รู้เนี่ยมันเป็นมูลให้เกิดไอ้ความยินดียินร้ายทั้งหลาย นั้นไม่รู้เพราะไม่รู้มันจึงเป็นมูลให้เกิดโลภะโทสะแต่ไอ้ตัวมันเองมันเป็นแต่เพียงเหตุอวิชชา มันเป็นแต่เพียงเหตุให้เกิดโลภะโทสะเท่านั้นเอง แต่ว่าไอ้การงานที่ทำไปนะมันเป็นการงานของโลภะ โทสะ ทิฏฐิสามอัน ล้ำคันถะทั้งสี่ยกเอาแต่สอง คือศีลพัตปรามาส กายคันถะ และอิทธังสัจจาอภินิเวศกายคันถะนี่ก็ทิฏฐิเหมือนกัน ใช่ไหมศีลพัตปรามาสเป็นลูก ทิฏฐิความเห็นผิดของลูกศิษย์ อิทังสัจจาอภินิเวศนี่เป็นความเห็นผิดของอาจารย์แก้ไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าแก้ไม่ได้ เข้าถึงอิทังแล้วไม่ได้ อาจารย์นะพอเห็นผิดแล้วก็แก้ไม่ได้ ถ้าลูกศิษย์ยังแก้ได้ ลูกศิษย์ไป ลูกศิษย์มันก็ตามอาจารย์ พอไปอยู่ที่อาจารย์เห็นผิดมันก็เห็นผิดไปตามแต่ว่าจะไปเจอคนที่เขาดีที่เขาเห็นถูกเขาก็เปลี่ยนได้เขาก็เปลี่ยนไปตามได้แต่ว่าอาจารย์นี่ไม่ได้พอลงเป็นอาจารย์แล้วถึงผิดก็ต้องดันไปละ นะอะไร
ลงก็ต้องได้
นะ
ถ้าอาจารย์ละทิฏฐิลง
พอทิฏฐิและอาจารย์เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนยังไงได้เราสอนลูกศิษย์ไปแล้วลูกศิษย์นับหน้าถือตาจะตาย แล้วจะไปเปลี่ยนใหม่ลูกศิษย์มันก็รู้ว่าอาจารย์ไม่รู้โอ้ลูกศิษย์รู้ว่าอาจารย์นี่โง่นี่เองทีแรกนึกว่ารู้ที่แท้ไม่รู้เพิ่งมาเปลี่ยนนี่เองสอนเราผิดไปตั้งนานอย่างนี้ไม่ได้ กิเลสของอาจารย์จะยอมได้หรืออย่างนี้ไม่ได้หรอก นอกจาก เพราะงั้นอาจารย์คนไหน ที่ไม่เข้าถึงอิทังสัจจาภินิเวศแล้วเราก็ สามารถจะสำเร็จได้ก็ไปพบพระพุทธเจ้า ถ้าพวกนี้ไม่ยอมแม้แต่พบพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมพบ นี่สองอันนี้นะศีลพัต ปรามาสกายคันถะและอิทังสัจจาอภินิเวศกายคันถะ เป็นส่วนพระโสดาปฏิมรรคพึงฆ่าเสียเพราะทิฏฐิมีโสดาปฏิมรรคฆ่าแล้วใช่ไหม เพราะงั้นฆ่าแล้วทิฏฐินี่ฆ่าที่ไหนก็ตาม พอฆ่าไปแล้วก็ ฆ่าหมด ทิฏฐิจะมีอยู่ที่ไหนทิฏฐิอุปาทานทิฏฐิกายคันถะทิฏฐิโอคะทิฏฐิโยคะนี่ หมด ทิฏฐิอาสวะ จะไปอยู่ที่ไหนก็ตามทิฏฐินั้นมันมีไปทุกอันมันทำหน้าที่เยอะเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าพระโสดาฆ่าแล้วฆ่าหมด ทิฏฐิทั้งหมดไม่มีเลย จะอยู่ในกองกิเลสอันไหนไหนก็ไม่มี อยู่ในกองกิเลสอันไหนพระโสดาก็ต้องฆ่าทั้งนั้น โสดาปฏิมรรค เป็นส่วนพระโสดาปฏิมรรคพึงฆ่าเสีย พระอนาคามิมรรคประหารเสียซึ่งพยาบาท กายคันถะ นี่โทสะ พระอนาคาประหารนะ คันธะอันเดียว พยาบาทซึ่งพยาบาทกายคันธะ อันเดียวพระอรหัตมรรค ก็ประหารเสียซึ่ง คันธะอันหนึ่งคืออภิชฌากายคันธะคือโลภะ โลภะนี่ต้องพระอรหันต์ ต้องพระอรหันต์ถึงจะละได้ ไม่มีใครจะละได้ อคติอันนี้ก็มีอคติอคตินี่ มีสี่ประการนะ อคติสองประการ เป็นส่วนพระโสดาปฏิมัคคยานพึงประหารเสียทั้งสิ้นอคติอะไรมั่ง กระทำไปด้วยเพราะรัก ก็ลำเอียงอคตินะแปลว่าลำเอียง ทำไปเพราะรักบ้าง ทำไปเพราะโกรธบ้าง ทำไปเพราะกลัวบ้าง อย่างนี้รู้เหมือนกัน แต่ว่าต้องทำที่ทำไปเนี่ยเพราะกลัวก็ต้องทำ แล้วก็ ทำไป เพราะรัก เพราะโกรธ เพราะกลัว เพราะอะไรอีกลืม หลงนะ แท้จริง แล้วก็ ฆ่าอะไรมั่งโสดาฆ่าอะไร อคติสองประการ เป็นส่วนพระโสดาปฏิมัคคยานพึงประหารเสียทั้งสิ้น สองประการนะอะไร ความ ทำไปด้วย ความหลง ฉันทาคติ พยาคติทำเพราะกลัวหรือทำเพราะหลงอย่างนี้ พระโสดา ไม่พระโสดาละแล้ว ละได้ แต่ว่าเพราะรักกับเพราะโกรธโสดายังละไม่ได้ ยังมีอยู่ไปยังมีต้องมีรักลูกรักผัวพระโสดายังมีลูกมีผัวมีเมียอะไรเงี้ย ก็ต้องรักมากกว่าคนอื่น แท้จริง ในกองอาสวะ โอคะโยคะนั้นพระโสดาปฏิมัคคยานได้ประหารเสียซึ่งทิฏฐิ ทิฏฐิอาสวะทิฏฐิโอคะทิฏฐิโยคะ พระอนาคามิมรรคประหารเสียซึ่งกามอาสวะและกามโอคะกามโยคะกามทั้งหมดแหละพระอนาคาประหาร พระอรหัตตมรรคประหารได้ พระอรหัตตมรรคยานได้สังหารเสียซึ่งอวิชชา อวิชชา สวะ แล้วก็อวิชชาโอคะ อวิชชา โยคะ กิเลสมันมีชื่ออาสวะโอคะโยคะ อาสวะก็แปลว่า มันเหมือนกันน้ำ เหมือนกับน้ำเมาไอ้กิเลสเนี่ยเข้าไปหมักหมมหมักหมมหมักหมมลงไปจมเป็นอาสวะ จมอยู่ จมอยู่ทีนี้มันก็ เหมือนไอ้เขาว่าเหมือนไอ้เราเอาเปลือกไม้หรืออะไรที่เขาทำเหล้าเขาทำกระแช่เอามาแช่หลายวันเข้า มันก็เลยทำให้เมา ทำให้เมาขึ้นมาทีนี้เวลาทำให้เมาเนี่ยท่านบอกเป็นน้ำเมาเวลาที่จิตเรากับอารมณ์กระทบกันเนี่ย มันก็พอจิตกระทบกับอารมณ์ใช่ไหม พอจิตรับอารมณ์ไอ้อาสวะเนี่ยไอ้น้ำเมาเนี่ยก็ไหลออกมา ไหลออกมาฉาบอารมณ์ ไหลออกไปฉาบอารมณ์ทีนี้ก็ไม่รู้ความจริงของอารมณ์ ปัญญาเกิดไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่รู้ความจริงของอารมณ์มันก็หลงไหลไป ก็มีอะไรมีรักมั่งมีเกลียดมั่ง มีหลงมั่ง แล้วแต่ เวลาจิตกับอารมณ์มากระทบกันแปลว่าไอ้อาสวะจะต้องไหลออกมา ทำให้เมาก็เลยไม่รู้ความจริงในอารมณ์นั้นไม่รู้ เห็นผิดไป โยคะโยโอคะ ก็แปลเหมือนกับอ่าวเหมือนกับอก ไอ้กิเลสเนี่ยไอ้กิเลสสี่ตัวเนี่ย ทิฏฐิโอคะ แล้วก็กามโอคะ อวิชชา โอคะ